สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Nipattha Prompila นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม กาชากันนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเริ่มจากกาชาอะไรดีอ่าผมจะสุ่มอันนี้ก่อนเลยกันล่าสุดนะครับ จะมาสุ่มกันเลยแล้วก็พอเราสุ่มอันนี้เสร็จนะครับแล้วก็จะมาเปิดอันนี้ต่อแล้วก็จะมาเปิดอันนี้ต่อครับ ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ โอเค เราก็มาวัดดวงนะครับ อ่าจูมา ตัวนี้ผมไม่ได้เข้าไลน์เจอนานละ ก็เป็นเดือนนะครับแต่ ก็นั่นแหละครับ จงมาเถอะครับ โอ้ตัวการบินนะครับเนี่ยดูความสามารถตรงไหนอะ เอาตรงนี้ตรงนี้ครับเก็บสกัด unit บินครับสกัด ตั้ง unit บินโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ สุ่มกันครับสุ่มกันครับกดตกลงไปครับ กดข้ามแดเนียลผู้อันอะไรผมอ่านผิด แดเนียลผู้อัญเชิญน้ำแข็ง สุ่มต่อครับหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเฮ้ยผมแคปไปก่อนเลยกัน เจ็ดแปดเก้าสิบ ไปครับ มาแล้วครับมาแล้วจะเป็นอะไรจะเป็นอะไร พีโก้ริมหาด โอ้โห เดี๋ยวครับพีโก้ริมหาดครับผม สุดต่อครับสุดต่อยาวๆครับยาวๆโอ้โห ดีอาร์นักบัลเล่ครับ โอเคครับสุ่มต่อได้ไหมโอ้ห้าสิบบี้แมวครับเก็บสะสมรูบี้ไปก่อนต่อไปครับที่เรามาตามสัญญากันครับนั่นก็คือเจ้านี่เลยอันนี้ผมว่าน่าจะอันนี้ไม่ได้แล้วแหละเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีเจ้าคะแนน point นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดอันนี้ต่อเลย โอ้ผมอยากไล่มูลเรือยางครับมาคารวะ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้มันจะเกลือไหมเนี่ยมันจะเกลือไหมเนี่ย โอ้มันจะเกลือไหมเนี่ยมันจะเกลือไหมเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห มาแล้วครับผมมีตัวกระชายสวิตโอ้โหหลักผมต้องแคปรัวๆนะครับนักสู้ศิลปะป้องกันตัวครับ โอ้โหอันนี้ก็เกลือพอสมควรวัวเกลือ อันนี้ก็เกลืออันนี้ผมแคปไปนะโอ้อุ้ยผมได้อันนี้ก็เกลือนะ ว่าผมแคปแบบรัวๆไปเลยอะต่อเลยโอ้เกลือเกลือเกลือ ยังได้อีกสองรอบครับอืม สุดยอดครับ ไปไปไปผมไม่ต้องทำอะไรละ ข้ามโอ้บาร์บี้โอ้โหผมได้บาร์บีคิว พระเจ้าอะไรเนี่ยผมได้บาร์บีคิวไม่เกลือนะ อ้าวไม่เกลือหวนเกลือเกลือ ผมไม่น่าทักเลยอ่ะผมพูดว่าเกลือทีไรมันเอ้าแทบสุดโอ้โหดีดิโหเซลลี่ดารุมะ เซลลี่ดารุมะโอ้โห หายใจไม่ออกนะ ได้ครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งโอ้ตัวเดิม โอ้อันนี้ผมมีแล้วโอ้อันนี้อันนี้ โอ้อันนี้มีแล้วมูลโอ้ยมันเกลือหมดเลยไม่มีตัวที่เป็นโคลาโบเลย สักตัวเหอะสักตัวเหอะสักตัวเหอะ สักตัว โอ้ยแล้วไงครับอย่างนี้ คือแบบอะไรเนี่ย โหไม่ได้ครับ อย่างนี้ผมเสียดายเลยนะ ไม่เป็นไรครับผม ไว้เจออุ้ย โทรศัพท์ตก ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ ก่อนจบคลิปเรามาดูตัวที่เราได้กันครับ ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างครับ มามาดูกันครับว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้าง ตัวตัวล่าสุดนะดูจากไหนผมจำไม่ได้ ตรงไหนเนาะ ตัวอ๋อตัวเอเล็กๆนะครับมาดูกันว่าเราได้ตัวกี่ตัวครับ นับครับนับ ไม่เกลือมากนะ ไม่เกลือมากครับไม่เกลือมาก บาร์บีคิวมาเลยโอ้โหบาร์บีคิวนี่แบบเจ๋งสุดแล้วการสุ่มครั้งนี้ผมยกให้บาร์บีคิวนะยี่สิบเอ็ดตัวครับยี่สิบเอ็ดตัวครับ สุดยอดครับอ่าผมเอาบาร์บีคิวลงทีมเลยนะ อ่าเกียร์เหรอ ถามว่าเกียร์ผมเอานี่ออกอ่าเอาตัวอะไรออกดี นี่อะไรกันหัวแก่นะครับเอาแทนบาร์บีคิวมา ถอดเกียร์ครับถอดเกียร์ ผมดูโฆษณาก็ได้อะ เรียบร้อยครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็อีกอันหนึ่งอ่ะ มาครับ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้ออกครับ อ๋อโอเคผมเอา ทีนี้ อันต้ามาครับอันต้า ผมก็จะเอาเป็น อ่านี่ครับ ผมก็มีเยอะนะ ยัดครับยัด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ายัดไปครับยัดไปครับ ยัดไปฮะโอ้โหยังไม่ยังไม่ร้อยสี่สิบครับโอ้ผมมีกบ เจ็ดดาวเยอะมากๆนะครับ บอกเลย สะสมมานานครับ เรียบร้อยครับไหมครับโอเคจากนั้นเกียร์เรายังไม่ได้ใส่เลย ก็จะใส่สักหน่อยครับ อืม โอเคครับ นี่ด้วยนี่ก็อาจจะเป็นเกียร์เกียร์เกียร์ อะไรดีวะอะไรดีวะ ไม่มีเกียร์เลยอะที่เหมาะนะ มันต้องมีสีเกียร์ที่เหมาะโอเค อืมจริงจริงจริง นี่ด้วย ไปครับเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ อ่ะเหลือใส่ทีมเหรอ ต่อไปครับ เป็นทางด้านของแซลลี่ดารุมะนะครับ อ่าโอเค ผมจะเอาตัวนี้ออกด้วยกันนะครับ โอเคนะ ไม่ไม่ได้ดิผมขอ เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมจะอัพ อัพเกียร์ก่อนนะ อัพเกียร์นะครับให้มันกลายเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเจ็ดเกียร์เจ็ดดาวเอ้ยเกียร์หกดาวก่อนครับ อ่า ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว รองเท้าเหล็กหมวกหมวกอ่า เอาเลยแล้วโอเคครับ ผมก็ไม่เปลืองนะผมมีเกียร์เยอะนะเกียร์ฟรีหาได้ง่ายๆครับ โอเคเรื่องระดับเรียบร้อยครับ โอเคนะก็ แล้วก็เอาตัวนี้ออกครับเข้าใจไหมเนี่ยทุกคน เข้าใจนะครับ อ๋อแต่เข้าใจกันนะ ก็ผมงงอ่ะ ข้ามตอนที่ผมไอ้นี่เสร็จเลยกัน มาได้เวลาใส่ครับ ใส่ผมมีกบพอไหมเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่พอนี่แบบ ผมไม่รู้จะใส่โอ้ไม่พอครับ อ้าวเดี๋ยวผมไม่มีกบแล้วอ่ะ งั้นผมเอาเรนเจอร์ยันเลยกันนะ มีมีเรนเจอร์อะไรที่ไม่ใช่แล้ว อืม ตรงนี้น่าจะไม่ใช่แล้วมั้ง เออไม่คุ้ม คุ้มไหมเนี่ย เอขีออกนะครับ อ่าเด็กวัดโถมเจสสิก้าอะไรอย่างเงี้ย
Make some improvements. Let's get to work. Made in the U S of A. What's the story? Any more projects? All finished.
นี่ครับ ผมว่าผมยอมเสียกบดีกว่า นะครับดีกว่านะครับดีกว่าดีกว่า เอา
ให้พลิกไปนอนแล้วเตย
เออมันมันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ครับโอ้โหอย่างนี้คือแบบ ผมยอมเสียกบอย่างนี้ไปก็ได้ ผมก็ไม่ใช้แล้วนะ อันนี้ก็ไม่ใช้แล้ว พีก็พีก็ไม่ใช้แล้ว โอ้จะแม่กันเนี่ย เอซี อืม มาแทนอ๋อ โหกดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกดผิด เมื่อกี้ผมกดผิด เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เอฟซุดยังใช้ไหมอ่ะ เฮ้ยผมจำไม่ได้นะ ผมผมผมว่านะ นี่ผมลงตัวอะไรบ้างเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้โหผมใช้ตัวเยอะจริงๆตัวเกลือๆทั้งหลายครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ อย่าลืมใส่เกียร์ด้วยนะครับ ว่าแต่ไอตัวนั้นอะ เอาเกียร์ออกยังถ้าไม่ยังไม่เอาออกนี่ มีหัวร้อน ต้องมานั่งเอาออกอีกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่อยากให้มันถึงสิบนาทีอ่า โอเคครับผม จบแล้วนะครับการใส่เกียร์แซลลี่เดินลงมา โอ้ที่ผมดูเหมือนจะโหดขึ้นเลยนะ จะจะนะ เอ่อ อันนี้เลือดเท่าไหร่ ผมเออเลือดเท่าไหร่เนี่ยเลือดที่ผมวงมาคือเลือดเท่าไหร่ เออลองนับไปดูครับเป็นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่กับ
ขา
อืมอืมอืม ล้านแปด เฮ้ยไม่รู้จริงๆอะ เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะโอ้โหไม่มีผู้ติดตามจะคอมเมนต์เพื่ออะไร อืมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับเฮ้ตัวแทนธาตุไฟ